สวัสดีคนหล่อตื่นแล้ว ตอนนี้จะเที่ยงแล้ว จะเที่ยงแล้ว
Black coffee รอ
มองตามแม่ตลอดเลย มองตามแม่ตลอดเลย
เกี่ยวอยู่
เหรอ
จริงบ่
เหรอ ตื่นแล้วก็อารมณ์ดีเหรอ ปีนบัดนี้
หลาไหมลูก
ตื่นแล้วก็อารมณ์ดีเหรอ
คนดอดอคนดอดอคนดอดอ
เอาแม่อุ้มขึ้นแล้ว
จ้า
คนหล่อๆเนี่ยหน้าตาเหมือนแม่เลยนะเธอเนี่ย
เบิร์ดระบาดห้องคาเฟ่เบิร์ดละติ
เว้ยละ
บ่ได้ยัง
ซุ้มหางอันซุ้มอันตรงนี้คือประกันมานท่อ
เออมาดี
ในตาก็
ซื้ออะไรก็ได้
ใครอยู่เขาได้
ซุ้มซื้ออะไรได้บ่ได้ได้เลยบ่
ได้เสียลำอยู่
โตเกียวหน้าตาเหมือนแม่
ได้ท่องบ่
บ่
เลยนะ
ซื้ออะไรก็มั่วไปเลยบ่
เออ ได้เสียลำได้น้ำพริกอยู่
ซุ้มเขาซื้อมาอันอันไหนได้ไหน
ได้กาแฟอยู่
ว้ายเลยติ่งขึ้นยาวเลยล่ะ ใช่ล่ะ ขึ้นไก่ ปาดยาวคัก
อยู่ในงานบ่
กันไกรหนีบเรื่องไกรอันฝน มาตัดอยู่นี่มันยังบ่เขาในผม
อ้าว โอ้ยใครเลอเนี่ย
มีเค้กบ่ล่ะ
ผมตัดเล็บครับ <laughs> คนอย่างตาตื่นตลอดเวลา
ตาสวด
ตาสวด
ตาสวดมันปัดเจียว
ได้
แล้วตาใหญ่สิวะใช่
โอ้ยยังไงก็หนีผมแล้วแต่บ่เห็นหมู่
จริงเหรอ จริงเหรอเกียว
ป้าเธอตาใหญ่กว่านี้
ขนาดนั้นเลยเหรอเกียว
เบิ่งแม่สิตัดเล็บตีนให้อย่าตีง
เฮ้ยเอาดีเด้อ
ป้าทำฉีดวัคซีนไหม
เอาดีเด้อเดือดซาเด้อ
แต่ซิมลองลองดูสิ
นะ เบิ่ง
ยาว
เดี๋ยวเราสิแงกตีนไปบ่เป็น เบิ่งอยู่ซื่อๆดู
เฮ้ย อย่ารอ อย่ารอ เป็นเบาหน้าบางนาละ เฮ้ย
เงาคักเงาแนวเล็บตีน เฮ้ย
ใส่เป็นถุงทองไปเลย
จริง
มือตัดอันเดตันอยู่มือ
เอาไปฮะ ก็อยู่ดีใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีไผสามารถตัดเล็บโตเกียวได้ตอนมันบ่หลับนอกจากแม่
อีเลียนเดี๋ยว
นอกจากแม่เธอ
แม่มันนอนใช่ประกาศแต่ท่านบาดเสียว
เอาก็นั่งดีแถวมันเธอป่าตัดเรียนไหนเลือดดีตึงตึงตัวเดียว
กลัวโดนด่าเหรอ กลัวโดนด่าเหรอ
ลืมแม่นเคยตัดให้นะ
เกี๊ยวครับ
มันลืมแล้ว
ตั้งแต่ก็เรียนมันเนี่ยเรียนต่ำบ้านมันเนี่ย
เกี๊ยวครับ
โมโหได้อลูกเด้ออย่าดื้อเด้อ โมโหคือพี่นาริตาเด้อ
มันไม่อยู่คูณสองมาที
เออกระติกหูอยู่ฝั่งนั้นแล้วหลงเหรอ
เอื่อนผ้าดือ
บ่ดื้อดอกแหวนบ่ดื้อเด้อ
ไม่แต่หัวฟังเลย เกี๊ยวครับ
ว่า เวกัสก็กิมก่อยนี่ยังดื้ออยู่เด้อ
โฟกัสเด
โง่โฟกัสนี่บ่ปอบเก้าตัว
โฟกัสสุดยอด ปอบเก่า
ดึงไปกับได้เอาเสือกมัดเอา
กายเก่าโฟกัส
ปอบก็ตัวเขาสิง
อืม ตะวันอยากเขาได้ใส่โฟกัส
เสร็จแล้วช่าง
ถ้าอีกหน่อยไปเรียนน้ำคนนู้นนี่
เออ
บ่บอกยังเลยมิดซีรี
มันอยากแต่ว่า
มันย่านมันนั่น
ไว้ติดไหม
เออ
นะมันเขาด้วย เหมือนนั้นก็มาเขาด้วยนะมือว่าเอาอยู่กับ
อันนั้นเนื้อย่างมันเฮ็ดขายแซ่บๆเลย
บ่
เฮ็ดแซ่บอยู่
แค่นั้นจิ้มเนี่ย
น้ำจิ้มคือมุกดานี่มันเฮ็ด
อืมให้เราเองบ่
อืม
บ่ให้กินแซ่บบ่คะ
อืม
ซามันเป็นตอนกิน
อีนาริ
อืม
หัวมัน
โตเกียว อี
ขายเนื้อย่างได้หลายกว่าเงินเดือนตำรวจติ
อืม จนเศร้าไปบ่ จังไรก็ล่าออก
ไป
เขาสิด่าเลย
เอา
ส่วนสิได้กินบ่ได้แล้วเนาะ
คือเวสละเอา
เอาบ่นะเขามีวิธีของเขาอยู่
เขา จ้าง
ยาวคือหัวคอแทโล อุ้ยนานแล้วเป็นบ้าวคัก เออ
อืม
เป็นหยัง
มาอะไรแล้วเนี่ย
อยากเว้าได้เดี๋ยวนี้
เออเออ
เมื่อยแล้วน้อย
เพิ่นเก่งเพิ่นเก่งเพิ่นเก่งไว้นะ
เฮ้ย
แม่ตัดได้เร็วหน่อย
โอ้ยฝุ่นฟงเหมือนบนเล็บพุ่นอะไร
แม่ตัดได้เร็วหน่อยครับ
บักลาเก่งบ่ลูก
หมอนี่
เป็นตะบอกเป็นไว้ได้ตัวเกียว
เรื่องแท้
อีกข้างนึงอีกมือ
เมื่อยนั่งแล้ว
จะเป็นเบาตะเทิง
เคลียร์กับเป็นนั่นเคลียร์กับเป็นนั่นเบียร์
เสร็จแล้วลูก
โตเกียว
เอากี่ไปหามาถ่ายเรื่องเดี๋ยวเร็วมุมนี้สว่างสว่างเลย